ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจดูดทรัพย์ EP ที่ 33 ครับ คือ EP นี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องนึงที่มีความสำคัญ เพราะมันคือเรื่องของ เสียงในใจ คุณรู้สึกไหมว่า มันจะมีอีกคนหนึ่งที่มันไม่ใช่เราอะแต่มันอยู่ข้างในเรา แล้วเสียงนั้นเป็นเสียงที่จะกำหนด ว่าคุณจะดูดซับได้หรือดูดซับไม่ได้ เสียงในใจคือเสียงที่มันต่อตรงมาจาก ห้องหัวใจของคุณเลย แล้วเสียงในใจของคุณเป็นยังไงครับ แล้วคุณจะ control เสียงในใจของคุณยังไงบ้าง เพราะเสียงในใจถ้าเกิดมันพูดไปในแนวทางบวกมันจะดูดซับได้ ถ้ามันพูดไปในแนวทางลบ มันจะผลักซับนั้นออกครับ คุณมีเสียงในใจยังไง เดี๋ยวใน EP นี้ลองมาดูแล้วผมจะสอนวิธีการจัดการกับเสียงในใจนั้นให้กลายเป็นเสียงในใจดูดซับครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกับ EP ต่อไปได้เลยครับ เสียงในใจคืออะไรฮะ เสียงในใจคือ คลื่นพื้นฐานที่ส่งออกไปก่อนพูดครับ แม้คุณยังไม่ได้พูดอะไรนะแต่เสียงในใจคือคลื่นแรกที่จักรวาลจะฟัง เพราะเสียงในใจคือเสียงพื้นฐานที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกครับ คลื่นที่ส่งลึกกว่าเสียงภายนอกหลายเท่าก่อนที่คุณจะ affirmation อะไรก็แล้วแต่ จิตส่วนลึกของคุณจะส่ง เสียงในใจมันคือเสียงที่ส่งจากพลังความเชื่อครับ นั้นออกมาครับ เสียงในใจถ้าบอกว่ามันยากมันยังไม่ชัวร์เนี่ยอันนี้ก็จะผลักทรัพย์ แต่ถ้าเสียงในใจก็พูดว่าฉันมั่งคั่งอันนี้มันจะดูดซับ นะครับ ดังนั้นสังเกตว่าเสียงในใจของคุณคือเหนื่อยละ ยังไม่พอ วันนี้จะรอดไหมวะเนี่ยเสียงในใจพวกนี้ บางทีคุณไม่ตั้งใจพูดนะแต่มันออกมาเอง เพราะว่าในแก่นหลังคุณเชื่อสิ่งนี้ครับ เสียงในใจมันไม่เคยเงียบ ถ้าคุณไม่ตั้งใจให้มันพูดพลังใหม่มันจะวนรีพีทเหมือนกับ ฉายหนังม้วนเดิมครับ ฉายหนังเรื่อง เดิม ซ้ำตลอดครับ คนพูดน้อยแต่เสียงในใจดังจะดูดซับได้แรงครับถึงแม้จะพูดน้อยนะแต่เสียงในใจเป็นเสียงในใจที่เป็นบวก ที่มั่นคงชัดลึกอันนี้ได้ แต่ถ้าเสียงในใจคุณเป็นเสียงในใจแห่งความกลัวอีกแล้วกูอีกแล้วจะรอดไหมวะเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นบางคนไม่พูดเลยแต่เสียงในใจบอกว่าฉันคู่ควรอันนี้จบอันนั้นสำคัญคือเสียงในใจ ระวังเสียงในใจครับบางทีพอแล้ว เปิดไหลมาแล้วอันนี้โอเค เสียงในใจเนี่ยนิ่งกว่าเสียงที่เสียงในใจทรงพลังกว่าเสียงที่ปากออกเสียงครับ คนที่พูดน้อยแต่ใจพูดอย่างมีพลังนี่คือเสียงที่ ดูดซับครับ เสียงในใจที่บ่นจะทำลายสนามครับเสียงในใจที่บ่น คุณอาจจะ affirmation ดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเบื่อท้อไม่พออันนี้จบครับ สนามพลังถูกบั่นทอนทันทีครับ ดังนั้นระวังเสียงในใจอีกแล้วเหรอ เหนื่อยตลอดเลย เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยเมื่อไหร่จะพอวะอันนี้เสียงในใจไม่ดี แต่ถ้าคุณไม่ฟังเสียงในใจสนามพลังงานจะรั่วโดยคุณไม่รู้ตัว แค่เปลี่ยนเสียงในใจสนามพลังงานจะนิ่งขึ้นมาเองครับ เปลี่ยนเสียงจากต้องรอดถ้าต้องรอดนี่คุณเหมือนดูดีนะ แต่ต้องรอดแปลว่าอะไรกลัวไม่รอด มาแน่คือเสียงแห่งความมั่นใจดังนั้นคุณกลัวไม่รอดหรือคุณมั่นใจคิดดูก่อน เสียงในใจขอให้รอดขอให้รอดหรือเสียงในใจบอกว่า ขอให้รอดขอให้ผ่านในเสียงตระกูลเดียวกันนะฮะคือแค่แบบหวังๆนะครับ บางทีเป็นเสียงเหล่านี้ วันนี้ต้องให้ได้นะขอให้พรุ่งนี้ดีขึ้นเถิดคำพูดเหล่านี้ผมว่ามันอยู่ในใจคุณนะ คือเสียงที่หนูจริงคือแน่แล้วเนี่ยมันกำลังมาอยู่ระหว่างทางฉันได้แล้ว นะครับเสียงในใจสาธุขอให้สำเร็จเถอะนี่คืออะไร เป็นเสียงความขาดนะเป็นเสียงความกลัวกลัวจะไม่ได้ ถูกไหม เสียงในใจขอให้ผ่านไปเถอะอันนี้มันจะวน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 นะครับ สังเกตเสียงในใจขณะลุกขึ้นจากเตียงนี่คือเสียงในใจที่คุณ setting ตอนเช้า ตอนเช้าคุณเสียงในใจเป็นยังไงครับ คลื่นแรกของวันเป็นยังไงเสียงในใจนั้นดีหรือไม่ดีเสียงในใจนั้นมันเป็นตัวบอกว่าพลังงานคุณจะหนักแน่นหรือว่าพลังงานคุณจะติดขัดรหัสคลื่นจะเป็นเปิดหรือเปล่าหรือว่าอีกแล้วเหรอวันนี้หนักไหมต้องรีบแล้วแหละเห็นไหม ผมมีนักเรียนอยู่คนหนึ่ง พอเวลาทำไปสักพักหนึ่งเสียงในใจติดขัดเพราะว่า ยิ่งทำไปเรื่อยๆยิ่งขาดยิ่งขาดยิ่งขาดตอนเช้าตื่นกลายเป็นว่าตื่นสายตลอดแล้วก็เร่งเฮ้ยต้องรีบเฮ้ยต้องรีบเฮ้ยต้องรีบกลายเป็นเสียงในใจแบบนั้นสุดท้ายสิ่งที่มันดีๆมันไม่เคยเข้ามาเขาเลยครับ เสียงแรกของวันคือ คำสั่งสนามถ้าคุณวางคลื่นดีในตอนเช้าเนี่ยสุดท้ายทั้งวันมันจะดีครับ ให้เขียนเสียงพลังงานในใจใหม่ในรูปแบบของการภาวนาที่เงียบครับ คือเสียงในใจที่มันวิ่งตลอดทั้งวันเนี่ยถ้าคุณไม่เขียนใหม่อย่างตั้งใจนะ มันจะกลายเป็นคลื่นเดิม อย่างในคอร์สเชื่อแล้วรวยเนี่ยผมจะสอนเขียน คลื่นใหม่อย่างตั้งใจ มันจะไม่งั้นมันจะกลายเป็นพลังงานเก่า แล้วมันจะวนแบบ repeat ครับ ให้เขียนคลื่นใหม่ แบบตั้งใจ เขียนในใจแล้วฝังมันเข้าไปในใจให้มัน repeat ใหม่ เสียงในใจจะสะท้อนออกมาจากคลื่นรอบตัวโดยไม่รู้ตัวครับ สิ่งที่คุณไม่ได้พูดแต่รู้สึกเงียบๆมันจะกลายเป็นสนามพลังที่คนรอบตัวสัมผัสได้ บางคนก็พยายามแสดงความมั่นใจแต่ในใจรู้สึกว่ามันไม่น่าจะจริงนะ ก่อนจะพูดแสดงอะไรหยุดก่อน ฟังเสียงในใจก่อนถ้าพบบอกจะดีเหรอหรือกลัวล้มเหลวอันนี้ไม่ใช่ละ คนไม่ได้ฟังคำพูดฮะแต่คนฟังพลังของคุณเสียงในใจจะเป็นคลื่นที่เปลี่ยนความรู้สึกของโลกโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ พลังของคำว่าขอบคุณโดยไม่ต้องพูดออกเสียงก็ได้นะถ้าเสียงในใจคุณเป็นนะการขอบคุณในใจเนี่ยเป็นคลื่นพลังดูดนะครับ ขอบคุณนี่คืออะไรฮะ appreciation appreciate ก็คือการสำนึกรู้คุณ เวลาคุณกินน้ำสักแก้วหนึ่งโหสำนึกรู้คุณนะกว่าน้ำแก้วนี้จะเอามาให้คุณได้ไหม เนี่ยกว่าไลฟ์นี้จะถูกส่งทอดให้คุณได้ผ่านอะไรบ้างอ่ะผมมาพูดผ่านกล้องผ่านแอร์ห้องนี้ผ่านเจ้าหน้าที่ตัดต่อผ่าน โซเชียลมีเดียผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเห็นปะคุณจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องทั่วไปแหละโค้ชแบงค์แต่ คุณลองพลิกใหม่คุณลองอ่ะคุณอยู่นิ่งๆแล้วคุณลองรู้สึกขอบคุณดูสิ ขอบคุณโค้ชแบงค์นะต้องมานั่งพูดให้คุณฟังขอบคุณโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะทำให้คุณได้สิ่งนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่สั่งกราฟิกโค้ชแบงค์นะที่มาอัดเทปแล้วก็โพสต์ลงไปขอบคุณโซเชียลมีเดียขอบคุณมือถือคุณนะ ขอบคุณเวลาขอบคุณลูกตาคุณที่ถ้าคุณไม่มีลูกตาหรือคุณไม่มีหูฟังก็อาจจะไม่รับรู้ในสิ่งนี้ถูกไหม คุณอาจจะมองก็เป็นสิ่งคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆทั่วไปขอบคุณอะไรอ่ะ ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทหารไหมถ้าวันนี้ เป็นอยู่ในสภาวะสงครามคิดว่าคุณจะได้ฟังไหมฮะ วิ่งหนีระเบิดกันอยู่ไม่ได้ฟังเห็นไหม เนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณขอบคุณขอบคุณบ้านที่คุณอยู่ไหม ถ้าคุณบ้านคุณวันนี้คุณอยู่ในบ้านที่มันไม่เหมาะสมก็อาจจะไม่ได้สามารถได้ฟังนี้ก็ได้ นี่คือการขอบคุณ ขอบคุณมันคือการ appreciate สิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ขาดไม่ดิ้นไม่ขอการขอบคุณในใจระหว่างวันจะไปเป็นคลื่นสนามพลังงานดูดครับ พูดคำว่าขอบคุณในใจแบบ ไม่มีเหตุผลเวลาหลายรอบก็ได้นะ ขอบคุณขอบคุณใจมันจะนุ่มใจมันจะเบาใจที่ดูดซับคือใจที่นุ่มใจที่เบาครับขอบคุณในใจคือคลื่นที่บอกกับจักรวาลว่าฉันมีแล้ว จักรวาลจะให้คุณมากขึ้นเพราะคุณอยู่ในคลื่นมีแล้วครับ เสียงในใจไม่ต้องปลุกเร้าแต่มันมั่นคงครับเสียงในใจไม่ต้องใช้พลังงานสูงไม่ต้องตะโกนเบาแต่หนักแน่น เพียงพอที่จะดึงดูดครับ พลังงานของฉันทำงานเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นเสียงในใจที่มั่นคงที่นิ่งที่ไหลที่เปิดรับนั่นคือเสียงในใจที่จะเข้ามาครับ คือดึงดูดไม่เป็นต้องมีเสียงถ้าภายในของคุณแน่นและมั่นใจ ฝึกพูดใน จังหวะที่ หายใจออกคือการปรับคลื่นอัตโนมัติครับหายใจออกคือการพาคลื่นออก ถ้าคุณฝึกพูดในใจตอนที่หายใจออก คือการปล่อยให้มันให้คลื่นมันออกไปกับลมหายใจ เนี่ย พูดคำเดียวตอนนี้คลื่นกำลังเดินทางอยู่ พลังงานกำลังวิ่งอยู่พลังงานกำลังดูดซับอยู่ ตอนนี้ฉันสงบแล้วหายใจออก เสียงในใจ ที่ ไม่รู้ว่ามีฮะคือคลื่นที่รบกวนการดูดซับ คือหลายคนมีเสียงในใจจนแต่ว่าคุณไม่เคยรู้มันมีมาก่อน เสียงในใจที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะพูดมันจะวนเวียนอยู่ข้างในครับไหวไหมพอหรือยังระวังพลาดอีกแล้วพวกเนี้ย ถ้าเสียงในใจลึกๆยังอยู่ในโหมดของความกลัวความกังวลนะพวกนี้คือคลื่นผลักทรัพย์ ฝึกสังเกตช่วงเวลาที่คุณเงียบเช่นอาบน้ำขับรถล้างจานคุณดูสิครับว่าเสียงในใจตอนนั้นมันคืออะไร เมื่อคุณได้ยินแล้วบอกว่าฉันได้ยินแล้วนะ แล้วฉันขอเลือกใส่เสียงใหม่ดีกว่า บอกไปเลยเขาว่าตัวเองนั้นมี choice ครับ make decision พลังงานที่เงียบในใจมีผลมากกว่าพลังงานการพูดครับ เขียนสิ่งใดเขียนสิ่งที่ใจคิดเวลาเงียบแล้วเปลี่ยนมัน เนี่ยเวลาเงียบคุณลองเงียบหูฟังเลยครับว่าตอนนั้นน่ะมันมีอะไรกลัวพลาดอีกแล้วยังไม่เก่งพอ อย่าเพิ่งหวังเลยนะไอเนี่ย ถ้ามีสติคำพูดเนี้ยมันจะเป็นคำประเภท repeat ซ้ำครับ มันจะ repeatedly ฮะหรือว่ามันจะซ้ำไปเรื่อยๆเงียบ3นาทีแล้วลองที่ว่ามีอะไรอยากจะเช็คเราเงียบสักแป๊บหนึ่ง มีอะไรที่เป็นเสียงในใจที่มันพูดไปเรื่อยๆเสียงในใจที่คุมคลื่นของชีวิตครับ นะเขียนออกมา ว่าคืออะไรแล้วเปลี่ยนมันครับตั้งใจใหม่ ฝึกพูดด้วยน้ำเสียงในใจที่แน่นแต่นุ่มครับ ไม่ใช่แค่ คำพูดในใจที่มีพลังนะน้ำเสียงที่ส่งออกมาพร้อมคลื่นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคลื่นของคุณดูสั่น แต่ถ้าคุณพูดให้มันแน่นให้มันนุ่ม ใจคุณจะมีพลังมากขึ้น เช่นพูดว่าพอเขาพูดว่าเงินไหลแล้วพูดว่าคลื่นมันเดินแล้วพูดช้าๆแต่พูดได้รู้สึกถึงความมั่นใจครับเสียงในใจไม่ต้องดังแต่ต้องนิ่งและนุ่มพลังงานดึงดูดถึงจะมาครับ คนที่ดูมั่นใจแต่ใจยังกลัวมักส่งเสียงในใจที่ผลักทุกอย่างออกครับ คือแสดงภายนอกเนี่ยมันเหมือนกระดองเต่า มันดูเหมือนแข็งนะแต่ข้างในตัวนิ่ม ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าดูภายนอกเหมือนมั่นแต่จริงแล้วทำไม่ได้ เพราะข้างในมันยังมีความกลัว อันนี้ไม่ได้นะครับฉันจะพลาดไม่ว่าอะไรยังไม่ได้ ให้ถามในใจเพราะสำคัญที่สุดคือในใจของคุณคุณรู้สึกนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าใจยังกลัวพลังงานที่แสดงออกมาจะเป็นคลื่นผลักครับ เสียงในใจคือการสื่อสารโดยตรงกับจักรวาล จักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดของคุณแต่มันฟังเสียงในใจถ้าเสียงนั้นบอกว่าจะรอดไหมวะยังไม่พอหรือกลัวพลาดอันนี้เสร็จครับ ระหว่างถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันพูดอะไรอยู่ ตอนนี้ฉันกำลังพูดเสียงในใจของฉันคืออะไรอยู่ เสียงในใจคือภาษาที่จักรวาลตอบรับเร็วที่สุดครับ วิธีวางใจแล้วเปล่งเสียงในใจออกมาแบบไม่บีบพลัง คำพูดในใจที่ส่งคลื่นดูดทรัพย์ได้จริงต้องมาจากพลังงานวางใจนะ ไม่ใช่พลังงานบีบคั้น การที่พยายามมากเกินไปจะกลายเป็นแรงผลักทันทีครับ นั้นหลายคนเนี่ย เร่งรีบฝืนอันนี้คือแรงผลัก หายใจเข้าหายใจออกนะก่อนจะพูดในใจแล้วพูดว่ามันมาแล้วพอแล้วคลื่นเปิดแล้วนี่คือพลังงานในใจที่ไม่เร่งไม่รีบครับ เสียงที่เงียบที่สุดคือสนามพลังงานที่ใหญ่ที่สุดครับ เสียงที่มีความทรงพลังมักจะเป็นเสียงที่เงียบแต่หนักแน่นแต่เพราะพลังไม่ได้อยู่ที่ความดังแต่อยู่ที่ความลึกของใจ คลื่นที่วิ่งได้ไกลที่สุดคือคลื่นที่ไม่มีแรงต้านนะคือคลื่นที่เงียบที่สุดของใจครับ เสียง affirmation บางทีมันไม่ได้ออกเสียงนะแต่มันอยู่ในความคิด อันนั้นก็ affirm เหมือนกัน นะครับ คุณไม่ต้องตะโกนให้โลกได้ยินครับแค่เงียบให้แน่นพอแค่เงียบให้นิ่งพอโลกจะได้ยินแล้วไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองโชคลาภวาสนามันจะเข้ามาหาคุณเองครับ พูดคำเดียวในใจตลอดวันและสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนคุณลองหาคำที่ทรงพลังของคุณว่าคำนั้นจะเป็นคำไหน คำนั้นต้องทำให้พลังงานคุณนิ่งคุณตรงและดึงดูดได้ครับ สนามพลังงานนั้นนะ ถ้าคุณมีคำนั้นตลอดวันพลังงานจะไม่หลุดครับ คำเดียวเช่นพอแล้วเปิดมั่นใจเปิดรับพลังงานไหลครับ คำเดียวสามารถเปลี่ยนสนามได้ตลอดเวลาครับ ทั้งวันเลย ปล่อยเสียงของการขอและแทนด้วยเสียงของการประกาศครับคือหลายคนเนี่ยขอแปลว่าอะไรฮะขอแปลว่าขาดครับขอให้ได้มาแปลว่าได้หรือยังครับขาดครับขอให้ได้เถอะแปลว่าได้หรือยังครับขาดหวังว่าจะได้แปลว่าอะไรครับขาดครับยังไม่ได้ คลื่นของความขาดต้องเปลี่ยนเป็นประกาศว่ามันมาแล้วฉันได้แล้วครับถ้ายังบอกว่ายังไม่มีมันก็ยังไม่มีครับ คลื่นที่ประกาศบอกว่าฉันกลายเป็นมันเรียบร้อยแล้วนี่คือคลื่นที่ตอบสนองเร็วที่สุดครับ เพราะเวลาสังเกตว่าเสียงในใจของคุณพูดแบบแนวขอหรือเปล่าหรือเช่นขอยอดมาแต่ถ้าเกิดประกาศคือยืนยันว่าฉันมีแล้วฉันแค่ประกาศเขาคำว่าประกาศคือคลื่นที่มันไม่รอนะ ประกาศแปลว่ามีแล้วถูกไหม ฉันเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วครับจงเลือกเสียงในใจ เพราะโลกมันจะทำตามคำสั่งเสียงในใจมันเป็นรหัสลับเสียงในใจของคุณคือคำสั่งลับครับที่จะคุมสนามพลังงานทั้งหมดโลกจะตอบสนองตามพลังงานที่คุณปล่อยออกมาเสียงในใจของคุณพูดกับตัวเองทั้งวัน ถ้าพูดด้วยความขาดความกลัวความไม่มั่นใจสิ่งนั้นมันจะเป็น ตอบสนองมาด้วยการผลักสับ แต่ถ้าฉันคือพลังฉันมีแล้วและมันเกิดขึ้นแล้วนี่คือสิ่งที่ดูดซับครับให้เลือกเสียงในใจหนึ่งอย่าง ที่เป็นค่า default ของคุณค่า default คือค่าเริ่มต้นของคุณเช่นฉันคือพลังงานดูดซับ ให้รู้สึกแบบนั้นด้วยนะ แล้วคิดอย่างนั้นตลอดเวลาจะเดินจะนั่งจะนอนจะคิดให้เป็นเสียงในใจตลอดเวลาครับเสียงในใจคือคำสั่งลับที่ไม่มีใครเห็นโลกทั้งใบจะขยับตามเสียงนี้ครับ ดังนั้นจงระวังเสียงในใจตั้งใจเลือกเสียงในใจครับ คุณเห็นไหมว่าใน EP ของใจดูดทรัพย์เนี่ยมันจะพูดถึงรายละเอียดในแต่ละแง่มุมอย่างละเอียดแล้วลงยิบยิบยิบย่อยเพื่อป้องกัน เพื่อให้คุณเดินไปในแนวทางที่ถูกต้อง และคุณจะสามารถดูดทรัพย์ได้หลายคนบอกผมว่าแค่ดูใจดูดทรัพย์วนๆนะผมบอกให้ใจดูดทรัพย์ต้องดู8ล้านรอบ ดูไปครับดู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 วนไป EP 1 EP สุดท้ายแล้วก็วนใหม่วนไปเรื่อยวนจนมันกลายเป็นขนมของคุณวนจนมันกลายเป็น อาหารของคุณวนจนเข้าเลยวนจนคุณรู้ว่าโค้ชแบงค์จะใส่เสื้อสีอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไรคุณต้องจำให้ได้ในระดับนั้นเข้าใจหรือว่าเข้าแล้วคุณจะดูดทรัพย์ได้ คุณลองมาหลายวิธีแล้วใช่ไหมที่มันไม่ work เอาวิธีนี้ผมการันตีว่า work ดูใจดูดทรัพย์วนๆไป18ล้านรอบครับแล้วคุณจะดูดทรัพย์ได้จริงๆครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ